ทราบข่าวว่า ฝ่ายค้าน จะยื่นญัตติไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้ ทั้งๆที่สภา ยังไม่เปิดสมัยประชุมนะครับ ผม ให้ แง่คิดแก่ฝ่ายค้าน ขออนุญาตนะครับ การทำงานในสภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายค้านเป็นฝ่ายตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล นับตั้งแต่การยื่นกระทู้ ทั่วไปกระทู้แยกเฉพาะ หนักมาหน่อยก็เป็นกระทู้สด ซึ่งทำหน้าที่กันในสภา มีการยื่นญัตติ ธรรมดาญัตติด่วน มีการทำงานในคณะกรรมาธิการชุดต่างๆ35คณะ ฝ่ายค้านจะยื่น ญัตติไม่ไว้วางใจครับ ดูตามเนื้อข่าวแล้ว ยังหาสาเหตุยังหาข้อกล่าวหารัฐบาล ไม่ได้การ จะทำญัตติไม่ไว้วางใจในฐานะที่มีประสบการณ์นะครับ รัฐบาลต้องกระทำความผิดอย่างร้ายแรง ไม่ไว้วางใจให้รัฐบาลนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ ทำงานต่อไป ถ้าเปรียบ การไม่ไว้วางใจรัฐบาล ก็เปรียบกับโทษทางอาญาเท่ากับโทษประหารชีวิตนะครับ ไม่ยอมให้รัฐบาลชุดนี้บริหารต่อไป ถ้าบริหารแล้วจะเสียหายต่อชาติบ้านเมือง อาทิเช่นมีเรื่องทุจริต มีเรื่องไม่ปฏิบัติตามนโยบาย เรื่อง อะไรที่มีเหตุมีผล และเก็บเป็นความลับด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพูดมาพูดเพ้อเจ้อว่าผมจะไม่ไว้วางใจรายวันเป็นข่าว เพื่อสร้างข่าว แล้วก็เต้าข่าวมาว่ารัฐบาลไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ แน่นอนครับ ท่านมีสิทธิ์ที่จะยื่นได้แต่ว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่า เพราะรัฐบาลนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเพิ่งเข้ามารับตำแหน่ง เพิ่งบริหารราชการแผ่นดิน อย่าใช้อารมณ์ไม่ไว้วางใจ ยังไม่ผิดสิ่งใดจะกล่าวหา จินตนาการฝ่ายค้านในสภา ชกลมวางท่า ค่าไม่มี อย่าให้เป็นท่าดีทีเหลวนะครับ สภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะญัตติไม่ไว้วางใจไม่ใช่ว่า ใช้เวลานั้นใช้ห้วงจังหวะนั้นด่ารัฐบาลฟรี ด่านายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างๆฟรีไม่ได้นะครับ ทุกวันนี้ต้องเอาข่าวสารมาเป็นเหตุ ถ้ายังไม่มีเหตุก็ไม่ควรจะยื่น ญัตติไม่ไว้วางใจ เอาไว้จังหวะดีๆนะครับ มีหมัดน็อกหน่อยไม่ใช่ว่าหมัดแย็บ โม้โอ้อวดว่าอย่างง้นอย่างนี้แต่เวลาอภิปรายแล้ว มันน่ารำคาญ ไม่มีหมัดอะไรไม่มีประเด็นอะไรที่จะไปอภิปรายในสภาเอาอารมณ์เอาตัดข่าวหนังสือพิมพ์มาแปะเอาทำงานของคณะกรรมาธิการชุดต่างๆที่ยังไม่สำเร็จเป็นความเห็นที่แตกต่างกันกับนายกรัฐมนตรีแตกต่างกับคณะรัฐมนตรีแตกต่างรัฐบาลมา <laughs> เป็นประเด็นในการไม่ไว้วางใจมันจึงไม่สมเหตุสมผลครับอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้อารมณ์ไม่ไว้วางใจ ยังไม่ผิดสิ่งใดจะกล่าวหา จินตนาการฝ่ายค้านในสภา ชกลมวางท่า ถ้าไม่มี ผมในฐานะที่เคย ทำหน้าที่เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ จนพลตรีสนั่นขจรประสาท แทบจะ ลาออกกลางสภา เพราะปกปิดทรัพย์สิน เรื่องยื่นบัญชีทรัพย์สิน 45 ล้านบาทนั่นเป็นตัวอย่าง เรื่องความไม่สุจริตในการทำหน้าที่ ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ การที่จะไม่ไว้วางใจคุณต้องมีความมั่นใจไม่ใช่ ใช้เวลาแบบที่ผมว่ามาด่ารัฐบาลฟรี มันไม่ <laughs> ได้ไม่เท่าเสียแล้วครับ ฝากไว้นะครับ